เต่ามาแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey แชนแนลครับ มื้อนี้ผมได้เต่ามานะครับ นี่เป็นตัวที่สองแล้ว อยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยย้านรถเหยียบ <laughs> ก็เลยเอาขึ้นรถมา มาปล่อยอยู่รีสอร์ทริมภูนะครับ เบิ่งใต้ท้องแล้วนะครับ ปรากฏว่าเลขแดงจึ่งขึ่งบ่มีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าถ้าเขาเจ้าเห็นนะ เป็นเลขโชค โชค โชค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โตบักใหญ่ครับ โตบักใหญ่ เห็นบ่ บ่เห็นนะครับ เพราะว่าบ่มีนะครับ เดี๋ยวผมสิไปปล่อยลงนี่ละ ใกล้ๆ นี่ละนะครับ <laughs> อธิษฐานนำกันพี่น้องครับ ฮัลโหล เต่า เต่า เอาเด้อ ผู้นี้ล่ะพ่อ สาธุเด้อ ไปกะให้อยู่ดีมีแฮง อย่าให้ไปถืกแมงอีหยังเหยียบ แมงอีหยังกัด ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้มาได้โชค ปล่อยไปแล้วกะอำนวยอวยพร ให้โชคดีมีชัย ก็มาบอกเลขแหน่เด้อ นะครับ สาธุ ขอให้สมาชิกช่อง Ya Me Hey มีโชคนำ ไปแล้ว ไปแล้ว หายแซบ